หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะเงินล้านสองแสนเด้อเพิ่นว่าให้มาไว้ให้เจ้าไปต่อยาและบัตรหืดบัตรยาเจ้าเบิดเพิ่นว่าเด้อล่ะเด้อ
โดย
เอาถ่ายรูปมาแน่นบมือนี่ล่ะโอเคอ่ะหับไว้ต่อยาเจ้าบัดยามมันเบิด
โดย
ดิบอืมบ่บ่เป็นหยังของเฮา
เจ็บทั้งปวง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน พยาธิโรคาเว้นไกลห่างหนี ให้เจ้ามีความสุขี ให้เจ้ามีความสุขสันต์ ให้มีอายุยืนยาวมั่นพันปี
กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะบ่อยู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศนำเด้อนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้สร้างยุทธพี่น้องไปอ่าสร้างยุทธทางสาวบุญก็เลยมีโอกาสอ่าแวะมาหาทางน้องสุดใจเนาะสาวบุญมาหาน้องสุดใจมื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางอ่าแม่คุณเนาะจากประเทศแคนาดาพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้อ่าทางแม่คุณอ่ามาเป็นเวลาโดนแล้วพี่น้องสาวบุญบ่ได้มาหาน้องสุดใจเนาะเป็นจังใดทั้งอาการของน้องเพิ่นดีขึ้นหลายกว่าเก่าเก่าบ่เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ยสาวบุญมาตั้งแต่แม่คุณให้เป็นสะพานบุญให้ตั้งแต่โดนเติบแล้วแหละวันนี้ก็มีโอกาสมาเป็นสะพานบุญให้คุณแม่เพิ่นคือเก่าเนาะอ่ะก่อนสิเข้าไปถามข่าวถามข่าวทางน้องเนาะไปทักทายสบายดีทางสบุญก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณไปทางแม่คุณเด้อที่ไว้วางใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้ขอให้ครอบครัวของแม่มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญนะแม่เด้อเนาะที่ไว้วางใจลูกเนาะมื้อนี้มาฮอดจอดเทิงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางน้องสุดใจก่อนไปถามข่าวถามข่าวน้องเนาะว่าเป็นจังใดอยู่ดีมีแฮงบ่อาการของน้องเพิ่นดีขึ้นหลายบ่หรือว่าจังใดเนาะไปเข้าไปพร้อมกันเลยพี่น้องไป อ่าถามข่าวถามข่าวทั้งน้องสุดใจอ่ามากับลูกชายคนหล่อคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อ่าจำได้อยู่บ่ทาง
เกือบจำบ่ได้
<laughs> ก็จำบ่ได้พี่น้องมาอันพากันมาลบไปลบมาเพราะว่าเราเคยขี่รถจักรเนาะมาทางนี้
แม่น โค้งเข้ามา เข้ามาหาทางบ่พ้อ
<laughs> ไกลติ
แม่น
<laughs> แต่เก่าขี่รถจักรมาโค้งมาทางพี่พี่น้องเอ้ยอ่าจกอันนี้ลูกละซี้นแห้งนะอ่าซื้อซี้นเนื้อหมูแห้งอะไรพี่น้องมาให้ทางน้องเพิ่นกับหมากเกี้ยงแหน่เนาะสะบุญก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นเดี๋ยวมื้อสะบุญก็แบบว่าเฮาเวียกหลายนะพี่น้องก็บ่ได้ว่าจั่งใดเนาะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปนำกันเลยโดนแล้วพี่น้องที่เฮาบ่ได้มาหาทางน้องสุดใจเนาะอืมไปมีคนอยู่อยู่บ่ไปใส่เบิดเด้คือมิดสม้อยอยู่แท้อันนี้
โดย
<laughs> ไอ้น้ออยู่เฮือนบ่ป้าโตพี่น้องบ่ได้มาแต่ดนแต่นานล่ะมิดอันช้อนแท้อันนี้อือหัวคันไดแล้วก็ปกคักแท้อันนี้ <laughs> ปกย่านหยังขึ้นอันนี้เออไสน้องเพิ่นน่ะเป็นจั่งใดเอออยู่ในฮู้อยู่บ่ว่ามาอืมอืมอืมเออได้ยินเสียงรถ <laughs> ลงทางมามาทางอันพี่ <laughs> เข้ามาทางพี่มื้อนี้แต่เก่ามาทางนี้มาพี่โดดบ่จักทางมา <laughs> โดยมาเข้ามาทางเส้นนี่อืมเออโดยอืมป้าพี่คันไดแล้วแม่นไสน้องเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ในค่ะยังแต่งเพศบ่เออเพิ่นดีเพิ่นมีสร้างมันน่ะพี่น้องเอาเอาอ่าบ่ได้พ้อกันแต่ดนเลยอืมไปเจ้าก็มานั่งนำกันพี่แหละ
แต่พุ่นละเนาะ
เลยมาแต่ดนเติบแล้ว
เออแต่เจ้ามาขี่รถจักรมากับลูกเจ้า
โดยมันตอนนั้นขี้ตมลายได้ตอนน่ะ <laughs> ยังจื้อหาได้อยู่บ่เจ้าก็ได้เออจื้ออยู่ล่ะ <laughs> อืมอืมอ่าผู้ทั้งน้องสุดใจ <laughs> ไปพี่น้องขึ้นไปพร้อมกันเพิ่นอัดย่านไปช้างขึ้นอันนี้เอ้ยไปอืม อือ ยังกุมปูสาดอีกเด้ลาวก็ได้ เอ้อแท้ โดยอ่ะสบายดีเด้อทั้งน้องสุดใจ
โดย สบายด
โดยสีบายดี อืม อือๆเป็นจั่งใดแจ้งอยู่บ่
แจ้ง
อืมเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
โดย อยู่ดีมีแรงอยู่
โอเคอยู่เนาะมึงได้ล่ะเห็นไมค์กัน
โดย
อ่ายังจำเสียงได้อยู่บ่
โดย จำได้อยู่ สาวบุญ
เออ โดยเป็นจั่งใดล่ะสุขภาพซุมื้อนี้ โอเคกว่าเก่าอยู่บ่
สุขภาพซุมื้อนี้ก็ โอเคอยู่ มันก็แบบเทื่อขึ้นเทื่อลงอยู่ ธาตุน้ำตาลก็
อืมถูตาเราได้ซะล่ะ
หูตานี่บ่ มันก็แบบ ส่ำเก่าเดะ
อืมบ่เห็นบ่แบบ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 มานั่งว่าสิเห็นอยู่บ่หน้ามันหยังก็ได้
นั่งอยู่ส่ำนี้ก็แบบมัวมัวเห็นอยู่
มัวติอื
แม่น เห็นอยู่ก็แบบมัวมัวนะ
ม อืมๆแต่แต่ก็พองมไปได้เนาะ
แม่น ก็พอแบบว่าเห็น เห็นกว่า อั่น คราวแต่กี้อยู่แต่กี้มันหั้นสิบ่เห็นเดะ
อื มอืมๆเห็นกว่าคราวแต่กี้เนาะ
แม่น
อืมๆแต่ก่อนมันก็นั่นหลายจักอันอันนี้หมักเกี้ยงกินได้อยู่บ่
โดย
อ่าซื้อหมักเกี้ยงมาสองโล อ่าจักสิซื้อหยังแหน่กินก็เลยเอาเนื้อซี้นหมูแห้งกินได้บ่ตัวนี้
โดย
อืมนี่ปะนี่ซี้นหมูแห้งกับหมักเกี้ยง เอามาเพราะว่าซื้อตอนนั้นซื้อซี้นอัน งัวเนาะว่ากินบ่ได้ ก็เลยว่าเอาเป็นซี้นหมูแห้งว่ะ อืมถามจักถามไผว่าอันไสทางเข้าอันอ่าหาน้องสุดใจอยู่นาเพิ่นนี่เพิ่นเว้าแล้วจนตกใจว่ามีอัน ทางเมืองเพิ่นเอาไปอยู่นำไดเพิ่นว่าเอ้า ไผมาเอาว่าทางรัฐเพิ่นเอาไปเบิ่งว่าซั่น ก็เลยว่าเอ้าแม่นอีหลีบ่ แม่นบ่บ่ได้เคยมีไผเอาไปบ่อ้าว
บ่
เพิ่นว่าคันคนอันน้อยๆขาวๆว่าเลาตาบ่เห็นหุ่งอยู่กับพ่อนั่น เลาไปแล้วเพิ่นว่ามีผู้เอาไป เบิ่งแล้วเอาไปเลี้ยงแล้วพ่อเลายังอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่า เฮาก็เลยว่าอ้าวไผบาดนี้ก็เลยว่าคือสร้างว่าแท้ซั้นดอก <laughs>
บ่มี
อืมก็เลยโทรหาเว้าลาว โทรว่าอันน้องสุดใจยังอยู่อยู่บ่วะ ยังอยู่อยู่ไดล่ะว่ะ อืมแล้วจังว่าเอ้าไปเข้าไปอีกว่าซั่น <laughs> เป็นจั่งใด
แถว ถามคนแถว อั่น อยู่บ้านนั่น อยู่ทางแว่บ่
บ่เพิ่นขี่รถจักรนะเพิ่นขี่รถจักรผ่านกันแล้วก็เลยอั่นถามทางเข้ามา
เออ
ถามว่าไสทางเข้าข้อยเคยไปแต่ทางนั้นแล้วข้อยบ่เคยเข้าทางนี้ <laughs> เราก็เลยว่าเข้าไปอั่นขับรถกลับออกไปอีกบัดนี้เลยโทรหาบ่าวลาวเพราะว่าอยู่แถวนี้มันบ่มีสัญญาณกลับออกทางใหญ่เพิ่นก็เลยโทรไปบัดนี้ อืม
<laughs>
อืม <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โดย กินแล้ว
อืม กินข้าวกับหยัง
มื้อนี้ก็กินกับปลาแห้ง
เอ่อ กับปลาแห้ง
แม่น
เอามาแต่ไสปลาแห้ง
ไป พ่อเพิ่นไปดูดแต่โดนแล้วดอก เฮ็ดแห้งไว้เดะ
อืม เฮ็ดแห้งไว้ แต่ว่าคือซี้นหมูแห้งนี่กินได้เนาะ
แม่น
มีแต่หาตากแดดไว้
โดย
อืม แม่นอยู่ อืม ไคอยู่กินได้ อันนี้ก็มะเกี้ยง เอามาไว้นั่งกินจุบๆจิบๆ ก็เลยว่าจักสิซื้อหยังน้อไปต้อนว่าซั้นนะ <laughs> อืม เจ้าน่ะบ่ได้ออกไปไสเลยแล้วบ่แต่ละมื้อนะ ได้ไปอยู่บ่
บ่ ออกไปบ่ได้นะ
อืม ย้านว่าย้านว่าขี่รถซ้อนพ่อซ้อนหยังอยากออกเปิดหูเปิดตา
บ่ได้ออกไปทางใดดอก <laughs> อยู่อยู่ในนานี่แหละ
อืม อยู่นี่แหละก็ไคแน่เนาะอยู่ก็แบบว่ามันก็ดีกว่าเก่าแน่
แม่น
อืม เราก็บ่
ไปก็พุ่นแล้วมื้อใดที่หันทันให้แม่ก็ไป
อยากไป
ลงวัด
อืม อยากลงวัดบ่
อืมเพิ่นไปลงวัด
อืม อืม ยังกินอยู่บ่สายยาซุมื้อนี้กะ
แม่น สักเอา มีแต่สักดอก
ยังซักทุกมื้อบ่
โดย
อ๋อ อืมๆ ทุกมื้อบ่ได้ขาดเลยแม่นบ่ล่ะ
โดย
อืม อืม เอาเงินมาแต่ไสซะแบบว่าเราไปอั่นทุกมื้อ
สัก สักเอา เพราะว่าสักมัน
อืม
สักใส่หน้าท้องหั้นเดะ
อืม ไผซักให้เจ้า
พ่อแหละเลาสักให้
อื ม ซักทุกมื้อติ
โดย สักทุกมื้อทุกเช้าทุกแลงเลย
อือ อืม อือๆ
ยามันสิเป็นแบบยาควบคุมน้ำตาลเดะ
อืม
ยาลดน้ำตาล
อืมๆ ต้องซักทุกมื้อเนาะ
โดย
คันเบิดก็พ่อเป็นคนไปเอาให้แม่นบ่
แม่น
อืม เวลาพ่อไปก็อยู่คนเดียวท่าแม่นบ่
อยู่คนเดียว
อื ม อืมๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย คนเราบ่ได้หาใหญ่บ่ได้หาเฒ่า ยังน้อยยังหนุ่มก็เป็นเบาหวานก็ได้เนาะ บ่แม่นว่าสิเป็นคนอ้วนแล้วเป็นเบาหวาน น้องจ่อยๆก็ยังเป็นเบาหวาน
ยัง
อืม
น้อยๆอยู่ก็เป็นบางคน
อืม เนาะ อืมๆ
เจ็ดปีแปดปีนี่ก็เป็นได้
อืม
เป็นอยู่
แต่หากก็บ่ได้เมื่อยบ่ได้หยังติล่ะช่วงนี้ติ ก็โอเคอยู่เนาะ
อือช่วงนี้แบบอากาศบ่ค่อยร้อนนี่มันก็สิ
อืม
พออยู่ได้ คันว่าอากาศร้อนนี่สิอยู่ยาก
อื
แบบ
ม
แน่นเต็มเอิกแบบหายใจตีบหายใจตันเด้ยาม ยามร้อน
อืม ช่วงร้อนค่ะ
แม่น
ช่วงนี้ไคแน่เนาะ
แม่น คันช่วงบ่ร้อนนี่ไคแหน่ พออยู่ได้อยู่
อื มอือๆๆๆ
อยู่ อั่นง่ายอยู่ คันว่าร้อนนี่อยู่ยาก
อืม
ความร้อนมันสิ อั่น บีบเดะ
อืมๆๆ มันสิเฮ็ดให้เราหายใจตีบเนาะ
โดย
อืมๆๆ อืม
คันช่วงแดด แดด อั่น แรงแรงนี่ <laughs> อยู่ยากเลย
<chuckles> เบิดเบิดเดือนนี้ก็อยากร้อนแหล้วนี่เดือนเบิดเดือนนี่เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าไปแล้วก็เดือนสี่ไปแล้วอยากร้อนแล้วบัดนี้ช่วงนี้ไคแน่เนาะ
แม่น
อืมใบไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วสิหล่นหมดแล้วใบไม้หล่นก็แม่นอะร้อนโลดแหล้วบาดนี้อา
โดย
เบิดใบไม้แหละเนาะ
อืม อืออันมีพัดลมพัดหยังแล้วบ่
พัดลมบ่
อืม
ใช้บ่ได้พัดลม
อ้าวบ่ถึงยามร้อนน่ะเด้ก็บ่ได้อีก
บ่
มันเป็นหยัง
มัน มันเพแล้วมัน
โอ้มันแพ้เสียบบ่ได้โอ้ก็คือว่าบ่มีแล้วแบบน่ะ
มันเสียบบ่ได้เลย แม่น โดย
อืมแบบว่าคันร้อนเรามีพัดลมเปิดก็ยังไคแน่เนาะ
โดย
อืมอือๆๆเป็นเครื่องใช้เครื่องสอยนี่ไผสิซื้อมาให้พ่อบ่
พ่อ
อ๋ออืม
มีแต่พ่อแหล้วไปซื้อให้
อืม อือๆห้องน้ำห้องในก็ลงไปอาบอยู่ห้องน้ำพู้นแหล้วเนาะ
โดย
อืมอือๆอาพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมถ้าไคแน่เห็นน้องเพิ่นสดใสขึ้นกว่าเก่าก็ดีใจเนาะอ่าทางแม่คุณเพิ่นอ่าคิดฮอดน้องสุดใจว่าซั่นอ่าไปเยี่ยมแหน่เด้อว่าซั่นอ่าผู้ไปทางดงเห็นผู้บ่ได้มาแต่ดนน่ะได้ทางพี่มาแต่พู้นแหละแต่ดนละจักเดือนยังบ่มาช่วงหน้าๆฝนเนาะเออฝนตกช่วงนั้นขี้
อืม แม่น
เดือน
ตม
เดือนสิบบ่
เดือน
แม่นบ่
ว่างเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่แหละ
เออ
เจ้ามากับลูกเจ้าคอยว่าซ้อนกันมา
เออ <chuckles> ขี้ตมแห้งอีหลีได้มาทางหานั้นลุยมาอึกกระทึกอันนี้ไคแน่มันแห้งเลย
โอ้ทางนั้น ทางนี้เหมือนกามีคือกันมันหักสิมีแต่ในว่างนี้ว่างหนอง
แม่น อืม เป็นว่างเนาะอืมทางนี้เพิ่นขี้ตมแดงบ่อิหยังบ่อนห้อมเรือนหั้นนะอา
ไกลอืม โอ้ขี้ตมมันขี้ตมดินด่าง
อืมอือๆ
มันล่มแห้งเด้ทางนี้คล้ายแล้วบ่มันยังคำเจ้ายังมาได้
อืม เออไคแน่เดี๋ยวนี้เนาะเบิดวิดหน้าฝนนี่มีแต่หน้าลมหน้าหนาวบัดนี้
อืมเพิ่นเฮ็ด ยามนี้บัดบ่เห็นมันไปแล้วมาเล่นโอ้ชุมสาวอันนั้น
อืม อืมโดนๆมาจอบเทื่อหนึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นน่ะไปเยี่ยมแหน่ว่าซั้นเนาะ
ชุมบ่าว ชุมสาวแววมาเขามา
อา อามาเฮิงปานใด
มาหึง มาหึงแล้วเพิ่นว่ามายามนี้ก็
เอ อกับบ่าวต้าบ่
แม่น
มายามนี้ก็
อืม
บ่าวต้าบ่เวียดแหน่
มัน ดินทรายเพิ่นว่า
อืมอือๆๆ
มายามฝนมัน
หือมายามนี้แหละไคกว่าขี้ดินขี้ตมเนาะดินทรายนี่
ขี้ตมเพิ่นว่า
ยาม
<chuckles>
ยามฝนพัด <laughs> ตม
แม่นลางเทื่อรถคาอีกตกขี้ตมอืม
รถเพิ่นเป็นหยังมันบืนดินทรายบ่ถึงได้บ่รถเพิ่นเพิ่นก็ยังมายามนี้ดินทราย
อืม <chuckles> อืม ช่วงอันมาเห็นเลาแรกๆเนาะจ่อยนั่งก็จนสิล้มเนาะล่ะเว้าก็จนบ่ได้ยินเสียง
สิสิบ่มีแรงเว้าเลย
เออ เออจนบ่ได้ยินฮอดเสียงเลยเด้พี่น้องเอ้ยเออเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นหลายก็พีขึ้นมานำอ้วนขึ้นมานำเนาะล่ะกินข้าวแซ่บอยู่บ่
โดย โดย กินข้าวแซ่บอยู่
อื
ใครแน่แต่ว่าง
มหากกินแต่แห้งบ่บ่ได้กินต้มกินแกงบ่ล่ะ
นี่แหละ
ต้มแกงก็กินอยู่ ต้มแกงก็
อื มอื ม กินหยังได้นี่เป็นหลักแบบว่า แบบว่าเรากินแบบเต็มปากเต็มคอเราหั้นนะ
แพทย์เพิ่นว่าเป็นประเภทแบบปลา
อื
ปลาหรือว่าแบบกบ
ม
เขียด เป็นผักเป็นหญ้าเป็นหยังหมู่นี้แหละ
อืม พวกกบพวกเขียดเนาะมา
แล้วก็
แม่น
ต้มมา
ชิ้นชิ้นหมูนี่ก็เพิ่
อ่า
ซี้นนี่ก็กินได้อยู่
นก็บ่ได้ให้คลำ
ซี้นหมูนี่ได้เนาะ คันซี้นงัวซี้นควายน่ะเพิ่นบ่อยากให้กิน
โดย
อืมเพิ่น
แม่น
อือตามแพทย์ตามหมอเพิ่นแนะนำเนาะ
บ่อยากให้กินครับ แต่ว่ากินอยู่มันละ
อืม
แบบมันกินแบบ
เทื่อละหึงๆจึงกิน
กินบ่หลายแบบนี้นะ
อื
แบบหึงๆจึงมากินได้อยู่นี่ก็กินประจำก็ได้แบบกินหมูกินหยัง
ม อือ ๆ ๆ แบบว่าคือ คือเป็น เป็นแกงเป็นหยังซี้เราก็กินได้บ่
โดย กินได้
ได้กินกัน
อืม แบบเราก็กินได้ปกติเนาะ
ส่วนหลายก็คือแกงแล้วคันมันมีปลามีหยังเป็น
แม่น
อืม
แกง
ก็พ่อหั้นแหละเฮ็ดบ่ล่ะ อืม
โดย
หลาย
แกงปลา แกงแบบปกติคือเรานี่บ่ หรือ
แม่น ต้มแกงหยัง
แกงแบบ
อ๋อ
คือธรรมดานี่แหละ
นี้แล้วคงกินกับข้าวเจ้าบัดข้าวเจ้าก็บ่
เออแต่เรากินข้าวเจ้า
โดย
อืม เป็นหลักเนาะ
แม่น
อือ ๆ ๆ อืม ได้หลายปานใดข้าวปีนี้
ได้ข้าวเช้าเอ็ดเช้าสองสอบนั่นแหละ
เออ ใส่ข้าวเจ้านำอยู่บ่
ได้ได้ข้าวเจ้าสามสี่สอบมันบัดกินบ่ได้บาดมันป่น
หือ
ข้าวเจ้ามันป่นบาด
มันปนกัน <chuckles>
ข้าวชีป่นข้าวเหนียวบาด
เออลง ลง ลงกระสอบบ่
บ่มันมันเป็นข้าวป่นนะข้าวเอามาแต่ที่โนพุ่นข้าวซุมป้าก็ป่นบาดนี้เพิ่นว่าป่น
อ
เพิ่นว่าลงหักออืกบาดนี้ผู้มันออกค่อยบ่จับบาดนี้บ่จับโตหักโตไปจัง
ม อือ ๆๆ เออ <chuckles> มันก็เลยเป็นข้าวปนติ
เขาบ่เคยใช้เคยหยังเขาลงหักออกขาด
อืม อือ ๆ อา
หักออกนะบ่าวพุ่นน่ะมันป่นกันมาโยไปสิจักว่า
อา <chuckles> มันปนติ อ่า อยู่ไปสู้ไปซนไปเด้อหล่าเด้อ
ต้องท่าสัญญาณเกี่ยว
อืมเอ้า
ได้ซื้อแล้วเข้า
เอ้า มามื้อนี้ก็ <coughs> มาเป็นสะพานบุญให้ทาง อั่น แม่ที่เพิ่นให้ทางเรามาตอนนั้นแหละ อ่า เพิ่น
ตอน แม่คุณผู้
แม่ แม่น แม่คุณ
เออ
เพิ่นให้ อั่น เงินมาให้แล้วก็ ยัง ยังเหลืออยู่ ตัวนี้เบิ่งซื้ออันนี้ อ่า แสนหนึ่ง ตัวนี้แสนสี่ยังเหลืออีกอยู่เบิ่งนำนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ เงินล้านสองแสนเด้อ เพิ่นว่าให้มาไว้ให้เจ้าไปต่อยาและบัดหืดบัดยาเจ้าเบิดเพิ่นว่าเด้อล่ะเด้อ อ่าเอาถ่ายรูปมาแหน่
โดย
นบมือแหน่ล่ะ โอเค อ่ะ หับไว้ต่อยาเจ้าบัดยามมันเบิด
โดย
อืม เป็นเงินของแม่คุณเพิ่น เพิ่นก็อยู่ต่างประเทศพู้นแหละ เพิ่นก็ยังเป็นห่วงเป็นใย มาไว้ให้น้องอันสุดใจต่อยาเด้อว่าซั่น
อืม
อ่าทางเฮากับเพิ่นก็ฝากมาได้สี่ห้ามื้อแหละทางก็บ่มีอ่ายังบ่ได้มาเพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นหลายก็เลยมื้อนี้เพิ่นหยุดทางนั้นก็เลยว่าเอ้าเอาไปหาน้องเพิ่นก่อนว่า <laughs> อ่าเก็บไว้เด้อรักษาไว้ให้ดีเด้
โดย
เรียกขึ้นถนน
เออ
เพิ่น
บ่
อืม
เพิ่นนี่ก็เป็นคนลาวนี่บ่
แม่นเพิ่นเป็นคนลาวแต่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศอ่าเพิ่นก็เป็นคนลาวแต่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นแหละเนาะเบิ่งอันยังเหลือซื้อซี้นอยู่อ่าหกสิบพันอยู่ไสบุมาเพราะว่าซื้อซี้นมาแสนหนึ่งกับหมากไม้สี่
เออ
เรือ
สิบอืม
เรือเจ้าก็ว่าเติมน้ำมันน้ำหมู
บ่บ่เป็นหยังของเราก็อันเพิ่นก็ให้เราเติมน้ำมันอยู่อันนี้มันเหลือเราก็เอามาให้เบิดอันนี้มามาแต่บิดเพิ่นให้ซื้อสองแสนเนาะบัดนี้มันซื้อเบิดแต่แสนสี่ตัวนี้เหลือซื้อเด้อเอาเก็บไว้เองจ้ะ
โดย
ไว้ต่อยาอืมต่อเทื่อหนึ่งนี่เบิดหลายปานใด
เบิดเท่าใด
ยาก็มันแพงแล้วนี่หลอดนึงมันก็
อื ม
แสนปลายแล้วแสน
อืมหลอดหนึ่งนี่ซักได้จักเทื่อ
สี่สิบ
หลอดหนึ่งนี่บ่
สองหลอดมันได้เดือน
สองหลอด สองหลอดนี่ได้อยู่เดือน
อื
เดือนหนึ่งก็สิบวัน
มอืมอืมๆๆโดยเอ้าเฮ็ดจั่งใดเนาะคนเราอ่าเก็บไว้เพิ่นไว้ให้เราซื้อไปต่อยาเด้อแล้วอีตนแล้วว่าเพิ่นช่วยได้ก็ช่วยได้ส่ำเพิ่นช่วยได้หั้นแหละอืมก็ยังดีอยู่ยังมีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นพอได้ต่อชีวิตให้เราเนาะล่ะเนาะ
โดย แม่น
อ่าถ้าบ่มีผู้ใหญ่ช่วยก็โอ้ยจักสิจั่งใดแหล้วเจ้าก็ได้ <laughs> หลายผู้ใหญ่หลายทางเดะที่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยน้องเนาะล่ะ
แม่น
อืมหลายทางก็จนมารอดซอดซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอืมทางน้องสุดใจก็ได้ถือว่าต่อผู้ใหญ่เพิ่นต่อชีวิตให้ต่ออายุให้ก็ว่าได้
แม่น
<laughs> อืม
ได้ชีวิตใหม่
ได้ชีวิตใหม่ก็แม่นนั่นล่ะเนาะ
แม่น โดย
อืมนี่แหละมีกำลังใจที่ดีพี่น้องเอ้ยอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองเห็นเพิ่นเมตตาเพิ่นสงสารช่วยคนอ่าเจ็บคนเป็นอายุยังน้อยยังหนุ่มอยู่ตอนนี้จักปีละปีนี้
ตอนนี้เข้ายี่สิบห้าแล้ว
อื
ปีสองพันยี่สิบห้านี่ก็เข้าสิบห้า
ม
ยี่สิบห้าแล้ว
ยี่สิบห้าปีเกิดปีสองพันบ่
แม่น
อ๋อยี่สิบห้าปีแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าสู้ไปกับโรคที่เราเป็นแล้วบ่มีไผที่บ่อยากอยากเป็นเนาะอืมเพิ่นยังเว้าอยู่มีเงินล้านเงินแสนก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงพู้นน่ะเงินคำบ่มีก็สุขภาพเข้มแข็งเนาะอยู่ดีมีแรงก็โอเคพี่น้องเอ้ยไปมาสะดวกสบายอันนี้บัดตาก็บ่แจ้งไปไสก็ยากโอ้ยเนาะล่ะเนาะอัตคัดพี่น้องเอ้ยสิอยากไป
โดย
เล่นนำหมู่ก็ยากคันว่าพ่อบ่พาไปก็ได้
ไปบ่ได้เลย
อืม
อืมไปแล้วก็
อืมอยู่ไร่อยู่นาซี้ก็มี
ไปลิ้นอืม
หมู่มีคู่มาเยี่ยมมาคอยอยู่บ่ล่ะ
บ่
พี่น้องเราเดะซะ
พี่น้องนะมีอยู่พี่น้อง
อืม
พี่น้องผู้บ่อนน้องเคยไปเรียนอยู่เซโนพู้นแหละ
โอ
ผู้ที่เคยไปอยู่นำคราวกี้เพิ่นก็มาเยี่ยมอยู่
้ อืม โอ้
พี่น้องอยู่พู้น
อืม แต่ว่าคนในบ้านนี่บ่มีไผมาเยี่ยมบ่
บ่
อืม อาๆเฮ็ดจั่งใดซั้น
มาก็หึงแล้วปีละเทื่อเทื่ออืม
โดนโดนเนาะผู้ใดก็อยู่ไกลว่าซั้นซะ อืม
โดย
คันคือเราอยู่กลางบ้านซี้ก็สิมีหมู่มาเล่นนำอยู่ นี่เราผัดอยู่นาซะ อืม อยู่ในบ้านน่ะบ่ได้มีเรือนแน่เนาะ
บ่
อืม ตัวนี้น่ะเป็นทั้งเรือนทั้งนาทั้งเถียงแม่นบ่
อืม
แม่น
อืม
ม้างเฮือนในบ้าน
โอ้เรือนน่ะม้างมาปลูกอยู่พี้
อืมป้าม้างมาแล้วเลยเอาสังกะสีไปมุงไว้บ่อนโต๊ะงัวอยู่นี่
อ๋อ เออ ก็เลยเอาเดินบ่อนเรือนพู้นเดะซะ
ม้าง ม้าง เดินก็ยังมี
อืม ใช้สาวอันอ้ายเดะซะ
อยู่ไทย
โอ้ เพิ่นไปทำงานแล้วอืม
แม่น
เพิ่นไปคืนกับเมียเพิ่นอีกบ่
เมียเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ได้อันนั้นกันเดะ
บ่ได้เอ่อ แม่นบ่ คือว่าเห็นมาเลาอยู่คนเดียวซั้นดอก
เพิ่น เมียน่ะทำงานอยู่ไทยผัวน่ะมาเอาลูก
โอ้โอ้ ผัวว่าลูกบัดนี้แหละฮุบไปนำกันบ่บัดนี้ โอ้
แม่น
ตอนนั้นเลาอยู่นะพี่น้อง ที่ว่าเลาบ่มีเมีย <chuckles> เออ บัดนี้ไปอยู่นำกันแล้ว
แม่น
อืม อือ ๆ
เขาเจ้ามาอยู่ อั่น มาเอาลูกอยู่พี้ เขาเจ้าก็ติดต่อหากันอยู่หั้นนะ
อื ม บัดนี้ล่ะไปนำกันทั้งลูกเลยบัดนี้
แม่น
อ๋อ อือ ๆ อ่า รถจักรไผซะจอดอยู่
รถพ่อเพิ่นแหละ
เออ พอแน่ได้รถ เลาพอได้ขี่แล้วเด้บัดนี้ อืม
รถก็ซื้อสองคนแหละ
ซื้อ
ซื้อกับลูกนะ
โอ้ ลูกชายนั่นบ่ เออ
เออ
เอ้า ดีแล้วพอได้ไปต่อยาให้ลูก
พอ พอได้ไปซื้อซื้อยาซื้อข้าวซื้อน้ำแหละอืม
ซื้อแนวกินแนวอยู่เนาะ อื ม อือ ๆ ๆ ๆ ดีแล้วแหละ
พอได้ไป
อือ ไคกว่าสิไปทางใดก็ย่างไปเนาะ
อืม
เออ เพื่อสิเข้าบ้านพู้นก็ไกลเติบ
มันว่า ซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำแข็งกับเอาเลยเลย
มาใส่ยาเนาะ
แม่น
อืมไม่ใช่ยา
อื
มาแช่ยา
ม อืม มันต้องแช่ยาแช่
ยังบ่ทันได้อันนี้เลย
บ่ได้มีตู้เย็นบ่
บ่มี
โอ้
บ่มีแล้วคันมีตู้เย็นนี่ก็บ่ได้ซื้อแล้ว
โอ้โอ้ โอ้เลาบ่ได้มีตู้เย็น อืม อือ ๆ อา ซะอีหล่าเอ้ย มื้อนี้แวะมา อ่า เป็นสะพานบุญให้ทางแม่คุณ มีแต่ให้เจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่นนั่นล่ะเด้อ โดยแม่คุณอยู่ทางประเทศแคนาดาพู้นแหละ
โดย
เพิ่นก็ยังมองเห็นอยู่ เพิ่นอิโตนสงสาร อ่า มาฝากเงินมาให้ไปต่อยาว่าซั้นเนาะ อะ ขอบมกขอบใจเพิ่นนั่นล่ะเด้อ
โดยก็
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณนางแม่คุณเนาะที่ให้ความช่วยเหลือมาในมื้อนี้ก็ขอให้แม่คุณน่ะได้อยู่ดีมีแรงมีสุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง อย่าได้เจ็บอย่าได้จนพยาธิโรคาเว้นไกลห่างหนีให้เจ้ามีความสุขีให้เจ้ามีความสุขสันต์ให้มีอายุยืนยาวมั่นพันปีร้อยปีขอให้เจ้าสุขกายสบายดีมีเงินอั่งบัญชีให้เจริญก้าวหน้าตลอดปีให้มีความสุขตลอดชีวีให้มีเศรษฐกิจหน้าที่การงานดีมั่นคงถาวรสาธุ
โดยเนาะสาธุอ่ะดีใจนำทางน้องสุดใจที่ว่าได้อ่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ก็แวะมาเป็นสะพานบุญให้ทางแม่คุณเพิ่นอ่าไว้มื้อหน้าเทื่อหน้าถ้ามีโอกาสก็จั่งสิแวะมาใหม่เด้อล่ะเด้อเซาไวๆเด้ออืม
โดย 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 โดย
รักษาดูแลตัวเองอืมเบิ่งแยงตัวเองอืม
ลูกชายกุบ่นี่
อ่าผู้ที่สอง
อืม
อืมผู้ที่สองสาวสองปีผู้นี้สาวปีผู้นี้อืม
อืมคนละคนบ่กับมามื้อนั้นน่ะ
ผู้เดียวกันแหละผู้นั้นอยู่ไทยพุ่นแม่น
ผู้เดียวบ่ คนเดียวกันบ่เออ
อืมเป็นจั่งใด <laughs> ผู้เก่าอะแล้วมานำกันตะกี้นั่นแหละเนาะอ่ะจั่งใดก็
เก่าแล้วมัน
ไว้มื้อหน้าเด้อล่ะเด้อสิแวะมาใหม่
ก็คืออยู่
โดย
เซาไวๆเด้อฮะซะท่านก็เฮาก็สิขอตัวอำลาพระจากก่อนพี่น้องเลยเนาะขอบมุกขอบใจ
โดย
เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจน้องสุดใจนี่เด้อเนาะอ่ะมื้อนี้ก็สิเมื่อก่อนพ้อกันในมื้อหน้าเนาะมื้อนี้ไปแล้วสำบายดี
โดย สบายดี
อ่ะพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ขอบมุกขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบใจทุกๆคนแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่คุณเนาะที่ไว้วางใจขอให้แม่คุณและครอบครัวของแม่อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้สะบุญก็ไปแล้วสำบายดี